มันไม่ใช่ science อย่างเดียว แล้วมันก็ไม่ใช่ business อย่างเดียว ไม่ใช่เทคโนโลยีอย่างเดียว แต่มันเป็นการรวม 3 สิ่งเข้ามาในคณะเดียวครับ ซึ่งผมคิดว่ามันตอบโจทย์สำหรับโลกในอนาคต เพราะว่า 3 สิ่งนี้จะเป็น 3 สิ่งที่สำคัญมาก ๆ ในอนาคตครับ
พูดชื่อเต็มเลยได้ปะ
Bachelor of Science Industrial
แค่นั้นเหรอ
and Technology
เอาไหม
จำไม่ได้ สวัสดีครับ ชื่อเบอร์ดี้ครับ อายุ 18 ปี เพิ่งสอบติดคณะ BISTech จุฬาครับ ก่อนหน้าเรียนที่แคนาดา ตั้งแต่ High School ครับ ผมอยู่แคนาดา 1 ปี แล้วก็อเมริกา1ปี
ทำไมอยู่ดีย้ายกลับ
อยากกลับมาอยู่ไทยคิดถึงบ้าน
อ๋อคิดถึงบ้านโอเค
ผมสอบเทียบ GED ครับ คุณพ่อคุณแม่ก็โอเค เพราะว่าพี่ผมเคยสอบ
อืม
GED แล้วเหมือนกัน
อ๋อคือคุณพ่อคุณแม่ก็รู้จัก
ใช่
GED มาก่อน
ใช่ บอกพ่อกับแม่ว่าเออก็อยากกลับมาเรียนเข้าจุฬาอินเตอร์ แล้วก็บอกว่าอยากเข้าคณะอะไร plan ว่าโอเคเดี๋ยวต้องสอบวันนี้สอบ GED สอบ SAT สอบ IELTS ก็บอกเป็น plan พอเรามี plan ให้เขาพ่อกับแม่เขาก็โอเคเขาก็ไว้ใจ ผมเตรียมสอบ GED ตั้งแต่ช่วงท้ายๆเทอมตอนอยู่ที่แคนาดาแล้วกลับมาก็สอบเอง GED ของที่จุฬาเขาไม่ได้แบบ require สูงแค่ผ่านก็เลยแบบแค่อ่านเองไม่ได้แบบไปติวครับ
เมื่อกี้ที่พูดว่าเพราะที่จุฬาไม่ได้ require สูงหมายความว่าคิดไว้แล้วตั้งแต่ตอนอยู่ต่างประเทศเลยว่าฉันจะกลับมาเข้ามหาลัยคือจุฬาที่นี่
ครับ ใช่
แปลว่าหาข้อมูลดีเหมือนกันนะเนี่ย
ก็หาครับไม่งั้นแม่ไม่ให้กลับถ้าแบบไม่มี plan
<laughs> อ๋อ พอเรารู้แล้วว่าเรากลับมาอยู่ไทยแล้วเราสอบ GED ผ่านแล้ว next step ของเบอร์ดี้คืออะไร
ก็มาเรียน SAT ใช่มาสอบ
อืม
SAT ตอนแรกผมมาลองสอบก่อนรอบ November ก็คะแนนยังไม่ค่อยดีแล้วก็ช่วง December ค่อนข้างจะยุ่ง ก็เลยเว้นไปอีกทีแล้วก็ไปสอบอีกทีรอบ March ครับ ก็คิดว่าจะสอบไว้ 2 รอบครับ เพราะว่าคิดว่ารอบแรกไม่ได้ดีตั้งแต่รอบแรก ก็รอสอบรอบ2ใหม่ รอบแรกได้1,080ครับส่วนรอบ
อือหือ
2 ได้1,200
SAT กับ IELTS นี่หนูสอบอะไรก่อน
สอบ IELTS ก่อนสอบ IELTS ตั้งแต่ช่วงอยู่แคนาดา
สอบที่แคนาดาเลย
สอบที่แคนาดาอ่านเองครับใช่
อื ม
มีติวแค่ SAT เพราะว่าผมไม่เก่ง math
ทั้ง GED ทั้ง IELTS คืออ่านเองสอบเองหมดเลย
ใช่
โอ้โหเก่งมากทำไม SAT หนูถึงเลือกที่จะเรียนพิเศษของหนู
มันสำคัญแล้วผมก็รู้สึกว่ามันยาก มันยากกว่า IELTS IELTS เป็นข้อสอบคนละแบบกันนะครับ SAT มันจะออกแบบ academic มากกว่า ก็ไม่ค่อยเก่งด้าน academic บวกกับ math ก็ไม่ค่อยเก่ง ก็เลยรู้สึกว่าต้องเรียนดีกว่า
ตอนแรกเบอร์ดี้อยากเข้าเลย
ตอนแรกอยากเข้า JIPP ครับสักพักหนึ่งก็มาเจอคณะใหม่ BISTech แล้วศึกษารู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่ามันใช่มากกว่า JIPP ตอนแรกอยากเข้าแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าถ้าจบไปจะไปเป็นอะไร รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ตรงสายมันต้องแบบไปดัดแปลงเยอะครับพอมาเจอ BISTech ก็รู้สึกว่าคณะนี้มันค่อนข้างที่จะตรงสายมากๆ ก็เลยเลือก BISTech BISTech เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นั่นแหละครับ จะมีเกี่ยวกับ business นิดนึง วิทยาศาสตร์เชิง business เรียนเกี่ยวกับแบบโรงงาน เกี่ยวกับการคุมโรงงาน แล้วเวลาเข้าไปเรียนจริงๆ จะมีเป็นแบ่งสาขาอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ก็มีหลาย ๆ อย่าง เช่นแบบ food science material มี printing ประมาณเนี้ยครับ
อืม
ค่อนข้างจะตรงสายกับผม แล้วก็รู้สึกว่าถ้าน้อง ๆ คนไหนที่ในอนาคตอยากแบบทำธุรกิจต่อจากที่บ้านที่เป็นธุรกิจเชิงโรงงานเชิง industrial ก็รู้สึกว่า BISTech น่าจะเป็น choice ที่น่าสนใจสำหรับคนที่สนใจทางนี้ครับ
พูดชื่อเต็มเลยได้ปะ
Bachelor of Science Industrial
แค่นั้นเหรอ
and Technology
เอาไหม
จำไม่ได้ BISTech คือ Bachelor of Science Industrial Science and Technology ครับ มันไม่ใช่ Science อย่างเดียว แล้วมันก็ไม่ใช่ Business อย่างเดียว ไม่ใช่ Technology อย่างเดียว แต่มันเป็นการรวม 3 สิ่งเข้ามาในคณะเดียวครับ ซึ่งผมคิดว่ามันตอบโจทย์สำหรับโลกในอนาคต เพราะว่า 3 สิ่งนี้จะเป็น 3 สิ่งที่สำคัญมาก ๆ ในอนาคตครับ หลังจากที่อยากเข้า BISTech ก็มีเตรียมตัวด้วยการดูเกณฑ์ว่า BISTech เขาใช้คะแนนอะไรบ้าง
อืม
Requirement ของ BISTech ก็มี IELTS มากกว่า 6 ครับ SAT Math 550 ขึ้นไป หรือใครที่สอบ GED ก็สามารถยื่น GED Science ที่คะแนน 165 ขึ้นไปครับ ยื่นไปแล้วก็รอประกาศ พอเขาประกาศผมว่ามีสิทธิสัมภาษณ์ก็ไปเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์ ในการสอบมันจะค่อนข้างต่างจากคณะอื่นๆ เพราะคณะอื่นส่วนใหญ่เวลาเข้าไปสอบมันจะเป็นแบบ interview คนเดียวในห้องคนเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้จะเข้า interview เป็นกลุ่ม 1 ห้องมี 5 โต๊ะ ก็จะให้เด็กเข้าไปพร้อมกัน 5 คน แล้วก็แยกไปทีละโต๊ะทีละโต๊ะครับ interview ในห้องใหญ่ก็จะค่อนข้างมีเสียงรบกวน ต้องมีสมาธิมากๆเวลา interview ครับ แล้วก็ interview จะแบ่งเป็น 2 ห้อง เหมือนกัน 2 ห้องก็คือห้องละ 5 โต๊ะครับห้องแรกจะเป็นเกี่ยวกับ
อืม
non academic คำถาม non academic questions แล้วก็ห้องที่ 2 จะเป็น academic ครับ non academic ก็จะถามเกี่ยวกับ background ทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้ รู้จักคณะนี้จากไหนครับ ส่วนห้อง academic จะเป็นคำถามเชิง academic แล้วก็เวลาเข้าไปเขาจะมีกระดาษวางอยู่ทั้งหมด 6 ใบ แล้วก็เขาก็จะให้เราสุ่มมา
อ่ะ
2 ครับ เป็นคำถามของเรา ซึ่งคำถามที่ผมสุ่มได้ก็จะเป็นคำถามเชิง academic เกี่ยวกับ industrial เกี่ยวกับโรงงานอะไรเงี้ยครับ มีให้คำนวณด้วยครับในคำถาม ใช่ ดังนั้นก็ต้องเตรียมตัวให้ดีใน
อืม
part academic หนึ่งในคำถามที่ผมสุ่มมาได้ก็คือเขาถามว่า "What do you think about sustainability in science industrial?" ผมก็ตอบไปว่า sustainability เป็นสิ่งที่สำคัญใน science industrial มากครับ เพราะว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในด้านสายนี้ เราต้องแบบรู้จักการใช้พลังงานการหมุนเวียนพลังงานที่สามารถรักโลกอะครับมลภาวะเรื่องต่างๆ มันเป็นข้อดีการที่เราหันมาใช้พลังงานที่มันดีต่อโลก พึ่งพาพลังงานที่ไม่มีวันหมดไปอะครับก็เป็นข้อดีถ้าในอนาคตเราจะทำโรงงานทำธุรกิจต่างๆ ถ้าเราหันมาใช้พลังงานที่มันจะไม่หมดมันก็จะรักโลกมากขึ้น
ตอบแค่สองคำถามนี้
ใช่
ใช่ปะก็คือเสร็จเลย
แต่ เขาให้เวลาข้อละ 2 นาทีครับ
รวมๆสำหรับการสัมภาษณ์ทั้งหมดก็ประมาณไม่เกิน10 นาที
ไม่เกินครับ
และเป็นไงหลังจากสัมภาษณ์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยวันประกาศผล
ก็ตอนประกาศผมก็ดีใจแล้วก็ผมติด BISTech ครับ
ตอนยื่นนี่ยื่นคณะอะไรไปบ้าง
ตอนยื่นยื่น BISTech กับ JIPP ครับ
คือยื่นสองคณะนี้เท่านั้นเลยถ้าสมมติตอนนั้นไม่ติด
ใช่
BISTech จะทำไงต่อ
ก็คงไปมองมหาลัยอื่น
ดูอะไรไว้เป็นแบบ second plan
มุยคณะ IR ป่ะครับ International
อืมโอ้คนละแนวกันเลยนะที่เลือก
คือผมยังไม่รู้ว่าอยากเป็นอะไร แต่คือคุณแม่อยากให้เรียนไปทางด้านของ politics
ทูต อ่าเพอเดอ่า
ใช่แต่คือจริงๆอะไม่ได้อยากเรียน politics อยากทำธุรกิจ ก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อ
BISTech อะตอบโจทย์มากๆ ตอนช่วงหลังๆ หลังจากที่รู้ BISTech ก็คือ JIPP ค่อนข้างจะปล่อยเลยครับ มุ่งไป BISTech อย่างเดียวใช่
มุ่งแต่ BISTech อย่างเดียวเรียนสัมภาษณ์ก็เรียนแต่ BISTech อย่างเดียว
ใช่แต่คือก็ต้องยื่น JIPP ไปด้วย เพราะว่าแม่อยากให้ยื่นแบบเผื่อเอาไว้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอ้โหใช้คำว่ายื่นจิ๊บเพื่อ
ใช่แบบให้ยื่นแบบไปสัมภาษณ์ให้เยอะๆ ผมก็คือมุ่งไป BISTech อย่างเดียว คือมันเรียนไปแล้วมันรู้ว่ามันจะทำอะไรครับ
อ๋อ
BISTech ที่ผมศึกษามาคือช่วงระหว่างที่เรียนจะได้ไปทำแบบเวิร์กช็อปตลอดจะได้ออกไปศึกษาวิธีการโ run โรงงานจริง ๆ ตลอด ก็เลยรู้สึกว่าในอนาคตหลังจากที่เรียนจบแล้วก็อยากจะเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้จากช่วงที่เรียนที่ BISTech มาปรับใช้กับธุรกิจที่บ้านที่เป็นธุรกิจเกลือครับ ก็อยากจะเปิดโรงงาน process เกลือให้แบบมันมีมูลค่ามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเกลือในเชิงของอาหารหรือในเชิงของสปาอะไรเงี้ยครับรวมถึงก็อยากมองไปทางด้านการส่งเกลือไปต่างประเทศในประเทศที่แบบผลิตเกลือได้น้อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้แต่ว่าก็เป็น plan ตอนนี้
ทำไมถึงเลือกเรียนที่ The Advisor เราได้ compare กับที่อื่นด้วยไหม
ไม่ได้ compare เลยครับ เข้ามาเรียนแล้วก็รู้สึกว่าชอบก็เรียนต่อ
อืม
ตอนที่หาที่เรียนจริงก็มี compare จากที่อื่น แต่ว่าคือเลือกมาดูที่
อืม
The Advisor ก่อน แล้วพอมาดูครั้งแรกก็รู้สึกว่าชอบเลย ก็เลยรู้สึกว่าก็เรียนที่นี่เลย ตอนแรกก็หาในแบบออนไลน์อะครับส่วนใหญ่มันก็ขึ้น feed ใน TikTok แล้วก็เห็นมีคนแบบรีวิว
อืม
ก็เห็นรุ่นพี่คนก่อนๆที่เขามาเรียนที่ Advisor แล้วก็สอบติดบวกกับคุณแม่ก็มาดูแล้วคุณแม่ก็ชอบที่นี่
อืม แล้วที่บอกว่ารุ่นพี่นี่คือพอบอกชื่อได้ไหมรุ่นพี่ใคร
เห็นมีพี่เนยป่ะครับ
อ๋อ
ใช่ บรรยากาศก็ค่อนข้างน่าเรียนครับห้องใหญ่แล้วก็คุณแม่ก็เห็นด้วยบวกกับสถานที่ที่ตั้งก็อยู่แบบกลางเมืองอะไรก็เดินทางสะดวกไปเข้ามาในคลาสก็ค่อนข้างจะสนุกครับแล้วก็มีขนมให้กินตลอด
อืม อ๋อ
บรรยากาศของการเรียนค่อนข้างจะแบบ relax ผมก็เข้ามาเรียน SAT Instinct ก่อนเพราะเป็นคอร์สปูพื้นฐาน แล้วก็หลังจากไปลองสอบรอบแรกก็กลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่งเป็นคอร์ส SAT Intelligence แล้วก็ไปสอบรอบที่ 2 แล้วก็ได้คะแนนดี แล้วก็ใช้คะแนนในรอบที่ 2 ในการยื่นเข้ามหาลัยเป็น group class ชอบคลาสกลุ่มเพราะว่าบรรยากาศมันไม่เครียดเกินไปครับ มันมีแบบเพื่อนๆ ได้ make friend แล้วก็เวลาเรียนไม่กดดันเกินไปเพราะว่ามีเพื่อนๆเรียนด้วย
เล่าให้ฟังหน่อยครูจอมแจมเป็นยังไง
ครูจอมแจมก็สอนดีครับ ก็มีแบบเทคนิคการสอนที่ดีแบบรวดเร็วครับ เข้าใจง่าย แล้วก็เวลาผมไม่เข้าใจครูก็จะคอยแบบถามเน้นเพื่อให้ make sure ว่าผมเข้าใจ ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างดี ตอนเด็กๆที่เคยเรียนพิเศษบางทีเรียนเป็น group class แล้วครูแบบไม่ได้แบบสนใจแบบแต่ละคนขนาดนั้น แต่ที่นี่คือรู้สึกว่าคุณครูค่อนข้างจะ make sure ว่าทุกคนเข้าใจแล้วก็ทำได้ในข้อนั้นๆ
ตอนที่ครูสอนมี trick อะไรไหมอันเนี้ยแหละเอาไปใช้ในห้องสอบแล้วเรารู้เลยว่าแบบฉันได้คะแนนจากตรงนี้ที่ครูบอกมา
ผมไม่ค่อยใช้เครื่องคิดเลขเวลาทำ SAT ผมจะใช้Desmos อย่างเดียว มีโจทย์อยู่ข้อนึงมันต้องใช้เครื่องคิดเลขแล้วมันเร็วกว่ามากๆ แล้วก็จำได้ว่าครูสอนแล้วตอนไปสอบจริง ก็เจอจริงๆ ข้อนี้ก็ทำได้
ก็คือแบบสอนตรงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
SAT Verbal ล่ะเป็นยังไงคุณครูบิวตี้
ชอบ SAT Verbal ตอนเรียน Intelligence มาก เพราะว่าครูค่อนข้างจะสนุก ค่อนข้างจะสอนไปแล้วสนุกแบบมันเรียนแล้วมันรู้สึกว่าสนุกมันก็แบบอยากมาเรียน ก็รู้สึกว่าบรรยากาศดีมาก แล้วก็เนื้อหาก็ค่อนข้างดีเพราะว่าส่วนใหญ่ครูเขาจะสอนตลอดว่าให้แบบพยายามจับใจความของแบบใน passage มากกว่าที่จะแบบอ่านให้หมด เพราะว่าโอกาสที่ใน SAT Verbal เขาแบบจะหลอกมันค่อนข้างจะเยอะครับ ก็รู้สึกว่าได้เรียนเทคนิคนี้แล้วเอาไปใช้ตอนสอบจริงมันก็ช่วยหลาย ๆ อย่าง ช่วยให้แบบเราไม่โดนหลอกแล้วก็ช่วยเรื่องเวลาด้วยที่เราไม่จำเป็นต้องไปอ่านทั้งหมดสำหรับน้อง ๆ คนไหนที่กำลังหาที่เรียน SAT นะครับก็แนะนำที่ The Advisor เพราะว่าที่ The Advisor ก็มีคุณครูที่สอนดีครับแล้วก็นอกจากสอนดีก็คือบรรยากาศการเรียนมันดี อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากกว่าคำว่าสอนดี เพราะว่าเวลาเรียนครับพอมันไม่เครียดแล้วมันก็ทำให้แบบการเรียนรู้มันง่ายขึ้น ทั้งบรรยากาศทั้งคุณครูก็ค่อนข้างจะ relax ครับแต่ว่าเรื่องเนื้อหาก็จัดเต็มอยู่แล้ว น้องๆคนไหนที่กำลังสนใจคณะ BISTech นะครับก็อยากให้เตรียมตัวให้ดีครับ requirement อะไรอย่างงี้ก็เตรียมพร้อมก่อนเวลายื่น แล้วก็เรื่องของการสอบสัมภาษณ์ก็อยากให้เตรียมตัวใน part ของ academic question ให้ดี เพราะว่าคำถามมีหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคำถามเชิงวิทยาศาสตร์ แล้วก็บางทีก็มีไปเชิง math นิดนึงด้วยนั้นก็ต้องเตรียมตัวให้ดีครับ
สุดท้ายค่ะ ถ้าต้องให้พูดสามคำถึง The Advisor ค่ะ
ดีมากๆครับ